สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะฮะกับ Vagunniachannel ในเกม Dragon Ball Z Sparking Meteor นะครับผมก็คือก็เกมอ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษ Dragon Ball Z อ่า Budokai Tenkaichi สามนะผมนะแต่ผมชอบเล่นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นมากกว่า ซึ่งเหตุผลที่ผมเล่นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าเพลงประกอบเวลาต่อสู้ผมรู้สึกว่ามันความเป็น original ของ Dragon Ball Z ดีกว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะไม่นั่นนะฮะผมจะไม่ใช่เพลงอ่าของซีรีส์ Dragon Ball นะฮะเขาคงกลัวติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่แน่ใจส่วนผม ไม่กลัวครับ เพราะว่าช่องผมก็ไม่ได้อะไรนั่นอยู่แล้ว ไม่มีปัญหามา ก็ผมก็ไปรื้อฟื้นมานิดๆหน่อยๆนะครับผม
ごはんくん、今日はどこに連れてってくれるの？
いつもよりかっこよく戦えちゃうモードだよ。
อ่า Dragon History
なんかすごそうな。
โอเค ผมก็จะเล่นตัวในเรื่องก่อนแล้วกันนะครับผม
おっす、
อืม
オラ悟空、このモードじゃおめあなた他ではできねえバ
อ่า
他ではできねえバトルを体験できんぞ。
scenario ครับ อันนี้คือ scenario ก็
今日はどのシナリオやんだ？
อันนี้ในเรื่องของไซยาจินนะฮะ มา
久しぶりだな、孫。
ไม่ได้เจอกันนานนะซุนโอ้พิกโกโล
ゴロ、なんでここに？
ทำไมถึงมาอยู่นี่ได
これからサイヤ人という宇宙人が。
้ อืม ก็
そ、
ไม่ต้องเล่าอะไรมากความนะการ์ตูนเรื่องนี้มันดังอยู่แล้วนะ
では行くぞ。
ผมก็ไปฝึกมาบ้างแล้ว อืม
俺が案内してやる。おっと、
ฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ
それ以上泣くと首の骨をへし折るぞ。
อืม ตอนนี้ก็ต้องเจอกับ
よし、行くぞ。
อ่า
突如として現れたサイヤ人ラディッツ。
บาดัสใช่ไหมบาดัส บาดัส
あまりにも強大な敵。
อืม
貴様ら、
แก
一体ここへ何しに来た？
อืม
決まってんだろ。オラの子を取り返しに来たんだ。
แน่นอนอยู่แล้วสิ จะเอามาลูก เอาลูกของฉันคืนไงล่ะ
兄に逆らうつもりなんだな。
ที่จะสู้กับพี่ชายคนนี้งั้นเหรอ
オラには兄貴なんていねえさ。
ฉันไม่มีพี่ชายอย่างนาย
カカロット。
คาคาร์ลอส
貴様もう少し頭が切れると思っていたのだがな。
ต่อยไม่เข้าเลยเว้ย เออเออเออ
ここまで間抜けだったとは、
โอ้ โอ้โอ้ย
がっかりした。
โอ้ย
まさか、二人でかかれば勝てるなどという
คิดหรอว่าคนเดียวจะกันได้งั้นเหรอ
バカバカしい計算ではない。
โอ้โอ้โอ้คาคาร์ลอสเออเอาโอ้ คือยังไงเราก็เหมือนสู้ไม่ค่อยได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวพิกโกโลมา
ごちゃごちゃ言い合うのはそれぐらいにしておくんだ。
เหมือนช่วงแรกจะเป็นการ tutorial ก่อนนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
笑わせやがって。
その程度でのこのこやってくるとはな。
รับไป ไม่โดนเลย เอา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 
勝負ってな、
<laughs> ไม่ตีไม่เข้าเลย
ただ強きゃいいってもんじゃねえぞ。こっちにゃ作戦があんだ。
อู้ อู้อู้อู้
いたふうなこと抜かしやがって。
อืมชิบหายอุ้ยหลบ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 รับไปกิน
なんだそう、
หนอนดอโถบ้านะเอาโอ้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 
バカな。
で、大丈夫か、ピッコロ。
เป็นไรหรือเปล่าพิกาโล
<laughs> いよいよ貴様たちの死が近づいたようだな。
<laughs> โอ้ครูกลับมาอีกรอบครับ
貴様を仲間にする。
พลังขึ้นเตา
もうやめにしたぞ。
ไม่โดนเลย
我が一族の恥だ。
นี่นี่
死んでしまえ。
นี่หมัดไคโอเคนไม่โดน
虫けらが。
เย้ยโอ้ยชิบหายไม่หนีไปอีกที
生意気にやりやがる。
ช้าก่อนนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับทุกท่าน
ねどう
ไคโอเคน
思い知ったか。
นี่มีเสียงประกาศตามสายมาบ้านผมด้วยเนี่ยโอเค
孫悟空、
ซุนโกคู
貴様新しいとっておきの技なんかないのか。
อืม
すまねえな。
ไม่มีท่ามาเลยเหรอ
はっきり言ってねえよ。
<laughs> ฉันไม่มีหรอกตอนนี้
ち、手を抜きやがって。俺は真面目に修行して新開発したってのによ。
<laughs> 何をこそこそと言ってるんだ。
คุยอะไรกันอยู่อืม
どう作戦を立てようが無駄だ。さっさとくたばってしまった方が楽だぞ。
เออแค่พาแรกนี่คุยกันนานมาก
おめえ、とっておきの新しい技っちゅうんを出来上がったって本当か。
ああ、だが気をためるのにやたら時間がかかる。
อืมท่าใหม่ต้องใช้เวลานาน
貴様、
คือท่าไอ้นี่ครับ
その間奴と一人で戦って注意を引きつけろ。
ลำแสงอะไรนะ สเป Special Beam Cannon นะครับผมภาษาอังกฤษนะ
よし、
เอ้ย
楽しみにしてっぜ。
อือ
止めてみっか。
เออโอ้ยโอ้โอ้ยเอา
せいぜい踏ん張ってくれよ。
เฮ้ยไคโอเคน
どう作戦を立てようが無駄だ。
ทวงเวลาให้ นี่
さっさとくたばってしまった方が
โอ้ย
楽だぜ。
ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จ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 
バカな、戦闘力が上がっていく。
เอาไป พลังบอลยิงกี่ขนาดเล็ก เฮ้ย
なんだと、
พลังคลื่นเตา
バカな。
ต่อยไม่เข้าก็ปล่อยพลังเนี่ยแหละ อืม ชาร์จอีกนานไหมเนี่ย
ま、まだかよ。
ยังอีกเหรอ
あばらが折れてんだぜ。
อืม
早く。
เร็วเข้า เร็วเร็ว
貴様許さん。
ไม่ยอมตัวให้แกนนะ
許さんぞ。もうお遊びはこれま。
ไอชิบหายปลาไม่โดน
ピッコロ、
ฟิโกโล
早くあの技を。
เร็วสิโว้ย เอาละครับฟิโกโลพร้อมแล้ว
待たせたな。
ขอโทษที่ให้คอยไอชิบหายกูมาถึงปุ๊บไม่ยิงเลยนะ
覚悟はいいか。
เอาเอาไปเอาไป <laughs> มาขอปิดสวยๆหน่อยโอ๊ยโอ๊ย ต้องใช้ท่าไม่ตาย อืม
ま、待て。
รอเดียว ไม่รอแล้ว มาตะกูทั้งหัว
く、くそ。この俺が
ใช้คนนี้เนี่ย
こんな奴らにやられる
ถูกกำจัดงั้นเหรอ
とは。こ、これまでの状況はすべて、は、はるか宇宙にいる俺の仲間二人に通信されている。
ก็เดี๋ยว เวจิต้า กับนัปปะจะมาที่โลกนี้นะผม น่าจะหนึ่งปีนะหลังจากนี้นะ
一年。
นี่ไงอิชิเนนหนึ่งปี
さ、さらに強い戦士が二人。
คนที่แข็งแกร่งกว่าข้าจะมาอีกภายในหนึ่งปี
いい、一年の間に
หนึ่งปีระหว่างหนึ่งปีนี้ก็ขอให้สนุกการมีชีวิตอยู่อย่างหวาดกลัวละกัน
せいぜい楽しんでおくんだな。 <laughs>
ส่วนโคคูมองเท่งไปแล้วครับโดน Special Beam Cannon
つ、つかの間の喜びだったな。所詮貴様らはただの虫けらに過ぎんのだ。
อืม เออคือล้มสักที
楽になったな。余計なことをごちゃごちゃ抜かしやがって。
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าว เคลียร์เรียบร้อย บทของชาวไซย่ายังไม่จบนะฮะ ยังเหลืออีก save ไหม save สิ รออะไร <laughs> save สิ <laughs> อืม ตื้อตื้อ
サイヤ人ナッパとの戦いだ。
มาแล้วนับปะ
よし、行くぞ。
圧倒的なパワーを持つ。
俺にやらせてくれ。一瞬でごにんまとめて片付けてみせるぜ。
ถ้าจะล้มฉันแล้วก็ต้องอย่างน้อยต้องห้าคนนะไอ้ทั้งห้าคนนั่นแหละเข้ามาเซ่
大地が震えている。
พวกเทนชินฮังก็สู้ไม่ไหวนะฮะลมโอ้โห
来るぞ。
มันมาแล้วอืมนี่มาเด้จะโชว์ให้ดูรับไป
手こずってるようだな、ナッパよ。
อืมอืมพยายามเข้าอย่าแพ้นะโอ้ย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 เห็นก่อนละ <laughs> ไอชิบหายเกียวซ่ามันเจ้าสื่อนี่นะใช่ไหมเออมันต้องเรียกชื่อเจ้าเจ้าสื่อเจ้าสื่อเออแต่เห็นภาษาไทยมันเห็นมันเรียกว่าเกียวซ่านะ <laughs> รับไปดัชนีไม่โดนดิตึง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 ตีตีเอาเดดูถูกเจ้าสื่อไม่ได้นะเปลี่ยนแล้วลาก่อนครับคุณเทนอย่าตายนะครับเสียสละนี่ทางไปตายของเจ้าสื่อนะครับพีชีพเกาะหลังเอาอ้าวชิบหายแล้วอ๋อ <laughs> เออคุณเทนมาแล้ว
そんな
อืม
平気だなんて
โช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 โอ
聞いてねえよ。チャオズのやつ命まで張ったのに。
้ เอาไป
チャオズは一度ドラゴンボールで生き返っている。も、もう二度と
ดราก้อนบอลชุบให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าสื่อเคยตายมาแล้วรอบนึงนี
生き返れないんだぞ。すぐに今のクソチビにあの世で会わせてやるぜ。
่ ยิงไปเรื่อยๆอ่ะ
感謝しろよ。
มึงไม่มากูก็ยิงอะไรอะไรอะไรอ๋อชิบหายกดผิด
そろそろ終わりだぜ、てめえは。
โอ้ย โอ้
許さんぞ。
ไม่ให้อภัยไม่ให้อภัยโว้ย
黙っちまえ。
โอ้ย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 เออฮือเอาฮือ
間抜けがもたもたするな。
อืมโมแต่ช้าเหรอ นี่
手こずってるようだな、ナッパよ。
นี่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  เออเอาดิ
何を
เออโอ้
おい
แม่งทุบได้อีกโอ้ยโอ้ย
せるかよ。
แล้วเจอนี่ พลัง หมัดแสงตะวันตาบอด ตาบอด โอ้ เย้ยไม่โดน จึ๊บอืมปุ้ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ ขอโทษนะ
うわ、
เฮ้ย
脅かしやがって。
ต่อยไม่ค่อยเข้าเลย
バカめ、力尽きてまた無駄死にしやがった。
ต่อไปใครมาเนี่ยคุณลิลินนะ อ๋อโกฮัง
ピッコロさん逃げて。
คุณพิกโกโลหนีไป
お父さんが来るまで
ก่อนที่คุณมา
なんとか僕が食い止めるよ。
อะไรนะ จนกว่าคุณพ่อจะมาผมจะทำอะไรสักอย่างเอง
くだらねえこと言いやがって。てめえだけで食い止められるわけねえだろ。
だってピッコロさんが死んじゃったら
ถ้าพิกโกโลตังเอ้ย
神様も死んじゃってドラゴンボールが。
ถ้าพิกโกโลตายคือดราก้อนบอลจะหายไปด้วยนะครับผมนะอืม
食い止めるだと <laughs> この俺を。
มาเซ่เข้ามา
笑わせやがって、このガキが。
อย่าใช้แทนหัวเลยเจ้าหนู
やるしかない。
มาสิครับมาสิครับ
僕がやってやる。
โถผมกลัวจอยพังมากเลย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากบวกอย่างเงี้ยอืม
おい、お前もサイヤ人の血を引いてるんだ。少しはこの俺を楽しませてくれるんだろうな。
เอา เอาไปมาเซนโกนี่มาเซนโกมาเซนโก นี่นี่
へへへ、そうこなくちゃな。
นี่ นี่นี่นี่ท่านี้ชอบชอบเลย มาเซนโก เป็นไงล่ะเจอมาเซนโกเข้าไป
ん？
งี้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 
何をするつもりだ？
อุ้ย
何？ガキ、
เจ้าหนู
これまでだ。
แกได้มาเพียงเท่านี้วะ
いかん。
ไม่ทันแล้ว ไม่ได้การครับไม่ได้การพูดผิด <laughs> อืมพิกโกโลมาช่วย
死ねえ。
ตายซะ
はあ。
ถ้าไม่ตายของนับปะ เออ
ゲロ、ご、ご飯。
หนีไปโกหัง
ピッコロさん、
คุณพิกโกโล
ど、どうして僕を、た、
ถึง
助けて。
ทำไมถึงมาช่วยผมอ่ะ
な、情けない話だぜ。
น่าสมเพชตัวเองจริง
ピッコロ大魔王ともあろ
จอมมารพิกโกโลคนนี้
うものが。が、ガキをかばっちまうなんて最低だ。
คือเอาจริงๆนะพิกโกโลอ่ะ เป็นห่วงโกฮังมากเลยมากกว่าไฮโกคุอีก
貴様ら親子のせいだぞ。甘さがうつっちまった。だ、だが、
ภาพยาวจังเลย
ご飯。俺と、ま、まともに喋ってくれたのは、お前だけだった。
อืมคนที่สนิทกับพิกโกโลสุดก็คือโกฮังนะเพราะว่า
貴様といた数ヶ月、
ช่วงระหว่างหนึ่งปีนะคือโกฮังฝึกซ้อมกับพิกโกโลมาตลอดเลยนะฮะ
わ、悪くなかったぜ。
ระหว่างที่อยู่กับนาย ก็ไม่เลวเหมือนกันนะอืมช่วงฝึกช่วงฝึก คุณลุงพิกโกโล อือ อืมงานทำคุณลุงพิกโกโล ต้องโดน นี
何を、よ、やるじゃねえか。
่ ไม่เลวนี่เพิ่งรู้เหรออืม
ピッコロさん、
พิกโกโล
ごめんなさい。
ขอโทษนะครับ ผมจะล้างแค้นให้
すげえ、互角に渡り合うなんて。
สุดยอดเลย ไปไหน อืมอ้าวโอเคกด อาร์ สาม ตามบทไปก่อน
ご、ご、悟空。
โกคู
ついに現れたな。
ในสุดก็มาสักทีนะ รอจนเก้อเลย
なんだその面は。
อะไรกัน ไอ้เจ้าหมอนี่
気に入らねえな。
ไม่เห็นรู้สึกถึงพลังอะไรได้เลย
へへへ、そんなにあっさりと殺してほしいのか。
うさんぞ。
ไม่ให้แกแน่พวกแก
ベ、ベジータ、
เบจิต้า
カロットの戦闘力はいくつになった？
พลังของซอสมันต่อสู้เท่าไหร่
はっせん以上だ。
โอ้
は、
ฮะ
はっせん以上。
แปดพันเหรอ บ้านะ
いや、間違いだぞ。
มันต้องผิดพลาดแน่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
故障だ。
ไม่ผิดอะไรทั้งนั้นนี่ นี่ อืม อืม
今の一発はチャオズの恨みだ。
อันนี้ให้สำหรับเจ้าซื้อ
あ、来た。
อืมตี เวียงไปเลย เฮ้ย ชิงโช อืม นี่อืมดีดโอ้โอ้โหโจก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  อันนี้ให้กับพิโกโร่
待ってた割には大したことねえな。
อืมชิบหายมันหลบไป อืม อืมดีด
なるほど。
งั้นต้องปิดสวยๆ
とんでもねえタフさなんはさすがだな。
ไม่ให้จับไม่ให้ไม่ให้จับทุ่มหรอกไอ้ไอ้
見ましたか？お父さんの動き。
ไป นี่ <laughs> ชาร์จอยู่ ผมชาร์จอยู่ มา
すげえ、本当にすげえぞ、悟空。
เอาละ
勝てる、
ปิดชาร์จ
勝てるぞ。
ชนะแน่ แน่นอน
うわ
ฮือ
ベジータ。
เบจิต้า
もう戦えねえはずだ。
สู้ไม่ได้แล้วเองอะ
連れてとっとと地球から消えろ。
ออกไปจากดวงดาวนี้ซะ
ベ、ベジータ、
เบจิต้า
助けてくれ。
ช่วยฉันด้วย <laughs> เอ
動けないサイヤ人など必要ない。
ตามจริง ไอ้ไซเซียจินที่ต่อสู้ไม่ได้ก็เปล่าประโยชน์ตามจริงคือเบจิต้าเป็นคนฆ่านับป่านะครับผมคือมันแบบเหมือนจะช่วยแต่ก็ไม่ได้ช่วยนะอ่าแล้วทางมาเกี่ยวอะไรเนี่ยอันนี้คงไม่น่าเกี่ยวเลยนะ save จ้าเดี๋ยวพอจบชาวไซย่าจะจบพาไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมส่วนใครที่ถามว่าอันนี้ผมเล่นบนเครื่องอะไรผมเล่นบนเครื่อง พี เอส สอง เลยนะครับผมแล้วก็ต่อการ์ด capture เอาซึ่งการ์ด capture ที่ผมใช้ก็คือ Elgato นะครับผมนะ
新しい
Elgato เอช ดี หกสิบ Plus
孫は凄まじい力。よし、行くぞ。
圧倒的な力でナッパを退けた悟空。
อืม
この辺りなら人も動物もいねえだろう。
อืม
<laughs> 喜ぶがいい。貴様のような下級戦士が
การตั้งท่าแต่ละคนนี่แบบ <laughs> ไม่กลางขาสะอ้าเชียว
超エリートに遊んでもらえるんだからな。
เอ๊ะแล้วหมวดนี้มันมีลิงยักษ์ไหมเนี่ย
サイヤ人は生まれてすぐ戦士の素質を検査される。要するに貴様は落ちこぼれだ。
そのおかげでオラこの地球に来れたんだ。感謝しなきゃな。
อืม
それによ、落ちこぼれだって必死に努力すりゃエリートを超えることが
มันมีร่างไคโอเคนไหมไม่น่ามีมั้งภาคนี้มันดีอย่างที่เราสามารถแปลงเป็นไซ
あっかもよ。
面白い冗談だ。
ย่าขั้นหนึ่งสองสามสี่หรือจะกลับเป็นร่างฟอร์มเดิมก็ได้นะอันนี้เป็นภาคที่คนชอบเล่น
では努力だけではどうやっても越えられぬ壁を見せてやろう。
มากอีกภาคหนึ่ง อืมอืม
どうしたカカロット、
เป็นไรล่ะคาคารอส
そんな程度じゃないだろう。
นี่เป็นอะไรเอาเอาเอาสิเอาสิ
ナッパのやつを倒した時はこんなもんじゃなかったはずだ。
เอาสิอืม พลังคลื่นเตาไม่โดน โอ้โอ้โอ้ อืม โอ้
その薄ら笑いもたちまち消え去るぞ。
อืม เดี๋ยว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  โอ้ยมันจะวิ่งไปไหนเนี่ย วิ่งไปไหนไกลไม่โดนอีก อืมวิ่งไปชานี่เอง
今のが限界だとしたらとんだ期待外れだぞ。
โอ้ย โอ้
サイヤ人は戦闘種族だ。
ชิบหายโอ้ยว่าแล้ว
相手が悪かったようだな。俺はサイヤ人の中でもナンバーワンの実力者だ。
เออ อืม อืม อืม
こ、この俺が、あ、
ฉันคนนี้
あんなゴミを相手に、け、気高い血を。
ถึงกับมีแผลเลือดออกถึงนี้เลยเหรอ แบบเป็นถึงเจ้าชายดาวเบจิต้าไง ยกโทษให้ไม่ได้
対に許さんぞ。
เทพไทยยืนสังโซคือไม่ทางยกโทษให้
おお、こんな星などいるもんか。
ดาวนี้จะเป็นไงก็ไม่สนแล้ว
地球もろとも粉々に打ち砕いてくれるぞ。
จงหายไปกับดาวดวงนี้เถิดจะใช้การดิการยิงนะฮะ
ギャリック砲は絶対に食い止められんぞ。地球もろとも宇宙の塵になれ。
อืม เออ
何？
นานี้ มานี้
俺のギャリック砲とそっくりだ。
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จมั่งชาร์จก่อน
あいる。ふっ。
อืม
サイヤ人は戦闘種族だ。
ชิบหายมันใช้ท่านี้อีกแล้ว นี่จะใช้ท่านี้เหรองั้นเอานี่ไประยะประชิด <laughs> อืม เอา อ๋อเป็นลิงยักษ์แน่เลย นั่น
どうだカカロット、
เป็นไงล่ะครับคัลลอต
貴様はもう終わりだ。
คราวนี้แกจบเพแล้ว
大猿、大猿の化け物。
ไอ้ลิงยักษ์นี่มัน
いいことを教えてやろうか。
ฉันจะแสดงให้ดูเอง
大猿になったサイヤ人は
ว่า
戦闘力が人間の時のじゅうばいにもなるのだ。
พลังแท้จริงของชาวไซยาจินหรือจะได้เป็น อ่าลิงยักษ์แล้วพลังจะเพิ่มขึ้นสิบเท่า
どうした、逃げることもできんか。
ต้องหนีสิว่ามึงต่อยไม่เข้าโว้ย
俺はサイヤ人の王子、超エリートだぞ。
นี่ฉันใช้ก่อนโว้ย
バカなことありえん、絶対に。
เฮ้ยพลังขึ้นเตาอย่ามาเข้าใกล้ฉัน
これで終わりだ。
ไปเชี่ยวเหรอ โอ้ไม่โดนเสียใจด้วย
負けるはずがない。負けてはならんのだ。
อืม เฮ้ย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 อย่าอย่า
いや、
อืม
お前はもう終わりだ。
อืมคราวนี้แกก็จบเพลแล้วทำไมอ่ะ เอออืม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  นี่ใครจบเพบ้านะไม่ต้องมาบ้าไม่ต้องมาบ้า
ことありえん、絶対に。
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวแล้ว
負けるはずがない。
จัดการก่อนจัดการก่อน
負けてはならんのだ。
ช้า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 สักครู่
もう許さねえぞ。元気玉だ。
มัวแต่ช้าใช่ไหมอย่าเพลิน
オラと地球の元気玉
อย่าเพลินอื
食らわしてやる。
ม <laughs> กระเด็นสิ
いや、この俺様だ。
เฮ้ยชิบหายมันพุ่งหนี เออโอเคยังทัน หายไปเลย
とうとうやったな。
ในสุดก็สำเร็จสักที
はは、もう何回もダメかと思ったぜ。
โอ้ย พอเพลงนี้คือจบแล้วใช่ไหมจบในเรื่องของชาวไซย่านะ อ่าฟรีเซอร์อ่าผลเรื่องของฟรีเซอร์นะครับผม แล้วก็เรื่องพิเศษ
どうやら最も
<laughs> これはこれは、ナメック星人が何をし、俺、そ、な、急が。
悟空の活躍により。
เซฟก่อน ต่อไปจะเป็น อ่า
うん、
ซาก้าของ
また新しいシナリオ。海王様が言う
อ่าดาว นี่คือดาวนาไหมครับผมเรื่องบทของฟรีเซอร์
フリーザっつうやつはどんぐらい強いスペシャル編だ。
อันนี้ special นะครับผม
強敵がいっぺい出てくっぞ。
นะ special มีอะไรมั่ง
悟空、俺もお前とファイヤー。
เท่าที่เห็นก็คือจะมีโบลี่ บาดัก แล้วก็คูลเลอร์นะครับผม
オッケー。
いろんなバトルを見せてくれよな。
อันนี้ อันนี้เป็นในเรื่องของ
ドクター・ウィロー。悟空の体を乗っ取ろうとした悪いやつさ。
ดรวีโร่ ไอตัวนี้ไม่คุ้นแฮะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลัง เดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลัง
おめえもたた敵も
ส่วนนี้คืออะไรเอ่ย
慣れてきたら
อ๋อ นี่คือระดับคืออันบนง่ายครับ
この難易度がいいぞ。
คือ easy
なかなか強いから
อันกลางคือฟุตซื้อก็คือ
油断すんじゃねえぞ。
ปานกลางก็คือ normal อันล่างมุซุกาชิก็คือยากนะครับผม
強いやつと慣れて敵の強い他で
โอเคเดี๋ยวไง
このフ
เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของฟิเซอร์ใน part หน้าแล้วกันนะผมนะใครที่ยังไม่ได้กด
リーザ編ナメック星でのすんげえ戦いだぞ。
subscribe นะผมอย่าลืมกด subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ยิ่งไงยิ่งแชร์ยิ่งดีเลย ไว้เจอกันใหม่ในเกม Dragon Ball Z Sparking Meteor นะครับผม มันจะติดบูโดไคแล้วคือ ภาษาญี่ปุ่นจะชื่อเกมว่า Sparking Meteor นะครับ แต่ภาษาอังกฤษจะเป็นว่าบูโดไคเทนไคชิสามนะครับผมนะ โอเค ตามนั้นนะ เพื่อความเข้าใจกันนะ ไว้เจอกันใหม่นะผมสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย